สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตุ๊กตาบ้าบีนะคะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้จะทำเกี๊ยวกุ้ง แล้วก็หมูสับนะจ๊ะ เครื่องปรุงอะไรเราก็เตรียมไว้หมดแล้วนะคะ ก็จะเป็นรากผักชีเนี่ย สามเกลอนะคะ เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วอะค่ะ คุณผู้ชมก็เลยทำเกี๊ยว ทานกันเนี่ยใส่น้ำตาลนิดนึง ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ ซีอิ๊วขาว เราก็ทำมั่วๆซั่วๆไปนะคะ คุณผู้ชม ให้ทานได้ ใส่น้ำมันไปนิดนึงเนาะ ใส่ไข่ ในหมูนะ ใน ในหมูสับ แต่ว่าตัวกุ้งไม่ได้ใส่ไข่ค่ะ มาบรรเลงกันเลย ขยุ่มขยำอืม ไม่ได้ทำก๋วยเตี๋ยวทานนานแล้วนะคะ วันนี้ตั้งหม้อใหญ่เลย อันนี้ได้แล้วนะคะ ลำดับต่อไปก็จะเป็นกุ้ง กุ้งเนี่ยเหนียวอยู่แล้วนะคะ ได้แล้วนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาห่อกัน วันนี้จะลองหัดห่อแบบที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาทำมานะคะ เว้ย แล้วก็ย่น ย่นเข้าไปอย่างนี้ รูดออก นี่มันจะเป็นตัวอย่างเงี้ยค่ะ คล้ายๆตัวหนอน แล้วก็กด แล้วก็รูดออก แน่ พอได้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวพอไปลวกแล้วมันก็จะ เดี๋ยวเราจะทำไว้สองแบบ จะทำแบบที่ว่านึ่ง กับเป็น ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ได้แล้วจ้ะคุณผู้ชม ทำแบบสองแบบนะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปลวก ทานกับก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าเนาะ อืม เดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำก่อน สองแบบเลย ล้างน้ำก่อนนะจ๊ะ ไป เดี๋ยวเราไปลวกกันนะจ๊ะ หม้อก๋วยเตี๋ยวก็พวยพุ่งมาก จมลงไปเลย มืดหน่อยนะคะ เดี๋ยวรอมันลอยขึ้นมาก่อนนะ ระหว่างที่รอเกี๊ยวสุกนะคะ เราก็จะมาปรุงกันเลยวันนี้ เส้นเล็กค่ะ อืม ใส่หมูใส่อะไรก่อนนะ
ท่าทางลูกสาวเปลี่ยนไปก็ดีใจ
หมูสับ อืม
ถึงขั้นคิดไปไกลว่าลูกตนป่วยหรือไม่ หรือพี่จะต้องไป
ม้ามใช้มือได้เลยนะ เราทานเอง
คุณพี่ก็เกินไปเจ้าค่ะ ลูกเรา
ม้ามอร่อย
ไม่ใช่หรือเจ้าค่ะ
ลูกชิ้น
นั่นสินะ เสียงหัวเราะอย่างมีความสุข
หมู
ในห้องนอนใหญ่ ลูกสาวและบ่าวที่ได้ยินก็นึกสุขใจไป
ลวกไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ
บ้านกลับมาสงบสุข ทุกคนก็อยู่กันอย่างสบายใจ
เยอะเลย
แล้ว
เยอะเลย
กลับออกมา
เดี๋ยวรอเกี๊ยวก่อนเนาะ
บำรุงศาสนาทุก
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม เกี๊ยวของเรา นี่ ปรุงเรียบร้อย เกี๊ยวกุ้งก็มี แล้วก็เกี๊ยวหมูนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู โรยผักชีโรยหน้าซะหน่อย
นางกลัวว่าลูกจะ
อืม
ที่นางว่าร้ายอยู่ก่อน
มาค่ะคุณผู้ชม มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะ
แม่หนูลำ
เกี๊ยวด้วย ฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้กับช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ